แปรงฟันไหม
อืม ไปไหม
แปรงฟันไหม
อืมอืม
เอาไม่แปรง
ไหน ไหน
หาง
อื้อหือ
อืมอะไรลูก
ห้องน้ำอะไร น้อยเหรออยู่สุดท้ายสุด อยู่จอที่สองที่ฉันเดินเข้าเมื่อกี้ ฝักบัวน้อยเรานะใช่เออนั่นแหละ
แม่นัท แม่นัทโอ้ ไปเถอะ
ไปนู่นแล้ว
ไปไหน
ไปนู่นแล้ว
เหรอ
ใช่ อย่าไปจ้า จ้าอย่าไป
หนักชนเลย
เออจน ตาดีจน ตาดี โอ้อังนะ
ระวังชนน้องนะ
เวลา เวลา เวลาอัง
ระวังชนน้องนะลูก เดี๋ยวจะชนน้อง ไหน
เร็วพี่โอ้โห พี่ก็ไปแกล้งน้องพี่ก็ไปแกล้งน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ เราเป็นพี่นะอย่าไปอัดน้องไม่เอา จะมิน นะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขอโทษอีคิว
อ่ะแม็กซี่
ที่ผ่านแล้วพี่ไม่อยู่
แม็กซี่รับไม่ได้อะ แม็กซี่รับไม่ได้อะก็แม็กซี่รับไม่ได้เมื่อกี้คุณโดนดุมาไง
ขอโทษ
อ๋อโอเคโอเค โอเค one two